สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูว่าราศีอะไรที่การเงินดี ในเดือนมกราคมนะคะก็จะบอกเลยนะคะว่ามีหลายราศีมากเลยเท่ากับครึ่งหนึ่งของจากราศีเลย จะมีราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนูราศีมังกร ราศีกุมและก็ราศีมีนเห็นไหมคะตั้งหกราศีเลยนะคะเริ่มที่ราศีตุลก่อนว่าเราทำไมถึงว่าดี ราศีตุล ดาวการเงินเขาคือดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเกษตรค่ะเป็นเกษตรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงว่าการเงินเข้มแข็งเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ พูดได้เลยว่าการเงินต้องดีขึ้นนะคะ มีช่องทางหารายได้หรือรายได้อะไรจะเริ่มมั่นคงขึ้นละสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีพิจิก ดาวการเงินเขาอยู่ไหน ดาวการเงินเขาเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งได้ตำแหน่งมั่นคงดีนะคะ แล้วดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ไหน อยู่ในเรือนปัตตนิอ่าเนี่ยเห็นไหมคะ ก็ส่งผลให้คุณต่อคนลัคนาราศีพิจิกถึงแม้จะได้ตำแหน่งนิดก็ตาม แต่ยังถือว่าดีนะคะเนื่องด้วยดาวราหูก็ยังมีดาวเกตเข้ามาร่วมดาวเกตเนี่ยเป็นดาว ที่เขาเชื่อว่าเป็นส่วนหางดาวราหูเป็นส่วนหัวเนี่ยต่อเติมกันแล้ว สมบูรณ์พอดีนะคะเพราะฉะนั้นการเงิน นะคะโดยรวมนะคะถือว่าดีลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะตุลกับพิจิกแล้วนะคะทีนี้ มาดูราศีธนู การเงินเขาดีอย่างไร ตัวเขาเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนสหัชชะส่วนภพการเงินมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกษตรอยู่นะคะมันเข้มแข็งอยู่แล้วมีดาวมากวนอยู่ก็จริงเนี่ยนะคะดาวคู่ศัตรูดาวศุกร์และดาวพุธลงมาเนี่ย เข้าไปกวนเนี่ยแต่แต่นะคะ ในวันที่สิบเก้ากับวันที่สิบสองมกราเนี่ยนะคะดาวพุธย้ายมากลุ่มรักเขา และดาวศุกร์ย้ายมาวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะเป็นดาวที่ เขาเรียกว่าให้ผลดีเป็นดาวสุภเคราะห์เนี่ยนะคะแล้วดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน เจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ราศี ราศีธนูเนี่ย ต้องได้ โชคดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองแน่นอนเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องเงินทองด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่าให้คุณค่ะ คุณคนลัคนาราศีธนูก็เหมือนกับจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่จะมีโชคมีลาภมีอะไรที่เกี่ยวกับทำเรื่องการเงินก็จะได้ผลดีด้วยเช่นกันเกิดความสำเร็จนะคะใน เดือนมกราคมเนี่ยนะคะแต่จะดีเห็นชัดก็หลังวันที่สิบเก้าไปนะคะทีนี้พอราศีมังกรบ้างราศีมังกรเนี่ย จะดีอย่างไร ราศีมังกรเนี่ยเอาเห็นง่ายๆเลยคือมีดาวพฤหัสเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนกระดุมพระนั่นเองดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความ โชคลาภเป็นดาวแห่งความสำเร็จด้วยเช่นกัน เป็นดาวแห่งความสมหวังนะคะเมื่อไปอยู่ในเรือนกระดุมพระก็แปลง่ายๆเลยคุณจะมีความสำเร็จเรื่องการเงินนะคะ แล้ว ตัวคุณเองก็คิดหวังทำสิ่งใดก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือได้ด้วยเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวอุปถัมภ์ค้ำชูได้ด้วยนะคะถือว่าดีนะคะสำหรับคนราศีมังกรนะคะทีนี้ ต่อไปค่ะราศีกุมราศีกุมที่ว่าดีเพราะอะไร ราศีกุมที่ว่าดีก็เนื่องด้วยดาว เจ้าเรือนกระดุมพระมากุมลักนั่นเองนะคะเพราะว่าเรือนกระดุมพระของคนราศีกุมก็คือราศีมีนมีดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสพฤหัสกุมลัก ก็คือ เรือนเงินทองเข้ามากุมลัคนาส่งผลให้เจ้าชะตา มีทรัพย์นะคะมีเงินมีทองรายได้ไหลมาเทมามีช่องทางหารายได้ที่ดีนั่นเองสุดท้ายราศีมีนราศีมีนดีแบบไหนนะคะ ดีแบบไหนคนลัคนาราศีมีนดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวอังคารดาวอังคารไปเป็นเกษตรค่ะ ไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะนั่นเอง ก็การเงิน จากทางไกลจากการการเงินเกิดความสำเร็จจากการรอคอยจากการทำอะไรก็ตาม ที่หวังผล แล้วเกิดความสำเร็จหรือหาเงินจากทางไกลได้ด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี มีถึงหกราศีนะคะหกราศีที่ เดือนมกราคมจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของเราด้วยนะคะว่าดาวเหล่านี้ไปกระทบกับดาวอะไรในพื้นดวงผลมันก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยหกราศีนี้ดีค่ะแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะก็ ให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ